แม่คุณอยู่ในนี้ไม่น่าแม่คุณแสนดีขึ้นน่ะแม่คุณ แสนดีแอบขึ้นบันไดอะแม่คุณแม่คุณดูแสนดีแล้ว
อุ้ยไม่คุณเหรอ
เอ้าไม่ได้นะลงไม่ได้
ลงไม่ได้เว้ย
ลงยังไม่เก่งลงยังไม่เก่ง
ลงไม่ได้เว้ย
เราขึ้นก่อน
เว้ยเว้ย อะไรไปขึ้นเลยอ่ะ
เราค่อยซ้อมลงนะ
ไปขึ้น โอ้ไม่ให้น้าจับเหรอแล้วมันกิ้งตุ๊บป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 ุ๊บขึ้นมาทำไงล่ะคะ
ไปข้างบนก่อน
เป็นการเล่นที่เหนื่อยมาก
แล้วตัวเองก็ไม่เหนื่อยแต่แม่เหนื่อยนะ แสนดีขวบหนึ่งแล้ว ขวบหนึ่งแล้วค่ะ
ไป
ขวบหนึ่งแล้วค่ะ
อีกเลย อีก5ขั้นไป เอาไป เอาให้ครบอุ้ยยืนพยายามมาก เอาไป โอ้โห
เอ้ย ไปค่ะแม่ไปด้วยแม่ไปด้วยไป
ไปค่ะ
ดูทุกวัน <laughs> ดูทุกวันก็จะเห็นว่าปีนทุกวันนะคะพี่ๆ
โอ้โหเก่งจัง โอ้โห
เดี๋ยวต้องพาไปปีนหน้าผา ปีนหน้าผาเด็ก ปีนป่าย
โอ้ยถึงแล้ว
เก่งมากเลยแสนดีจะไปไหนนะแสนดีจะไปไหนนะดูสิดูสิแสนดีจะไปไหนนะ
โอ้ยเฮ้ย
ไปไหน
ล่วงตัวเอง
อ๋อจะเข้าห้องใช่ปะจะเข้าห้องเหรอคะลูก ป้าอยู่ไหมนะ ป้าอยู่ไหมป้าไม่อยู
เอ๊ะป้าไม่อยู่
่ ป้าไม่อยู่อุ๊ยพ่อทำกับข้าวเสร็จแล้วจะไปไหน
ไปดูดีกว่าไป
เข้าห้องตัวเอง
ดูค่ะดู
เช็คเหรอเช็คเหรอว่าป้าอยู่ไหมนะ
ป้าไม่อยู่จ้ะลูก
<laughs> ขึ้นมาดู แสนดีจะทำอะไรคะ
หาป้า
ไม่มีอ่ะ
นี่อยู่หลังประตู
ไม่มีอ่ะสิป้าอยู่ข้างล่างลูกป้าไปกินข้าวนะ สวัสดีพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงต่อคะยังไงต่อคะ
แม่ ไปหนูจะปิดประตูแล้ว
โอ้โห
เอาปิดประตูบ๊ายบายแม่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
<laughs> เอ้าจะอยู่กับน้องหมิวเหรอ
ไปเรารักกันไปเลย
อ้าว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่ก่อนเร็วบ๊ายบา
บาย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 ทางไหนบายบา
ย บ๊ายบาย
ย แสนดีจะนอนแล้วเหรอยังไม่ถึงเวลา
นี่ห้องใครเนี่ย
นอน1 ทุ่มค่ะ ไปไหนคะลูก <laughs>
อ่ะปิดประตูเลยนะ ปิดประตูแล้วนะ
ปิดนะปิดนะ บ๊ายบา
บ๊ายบายป้าไม่ได้อยู่ในนี้
ย <laughs> อ้าวแล้วทำไงอะคะ เราก็มาเล่นกันก่อนสิยังไม่ถึง 1 ทุ่มเลย
เธอสิ นี่ นี่
ป่ะเอานี้ไปดูกันเร็วเอานี้ไปดูกันซิมันมีลิงด้วยนะน้าหมิวแสนดีชอบลิงมากเลยนะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ
ลิงน่าร
อุ้ยั
ก
เดี๋ยวแม่เปิดแอร์ก่อน อ๋อชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
เสียงหรือเสียง
ดีใจมาก รักกัน รักแกนะ รักแกนะ ระวังนะมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มา แล้วเราจะต้องรักกันนะ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นคนซื้อให้แต่นะก็ต้องรักนะนะ นะเป็นคนแกะ
เดือนหน้าคุณแม่ผอมแน่นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิคะ เฮ้ยแสนดีดูท่าแสนดีสักก่อน แสนดี
เพิ่งเห็น
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
คือมันอยากรู้มากเลยลูก
แสนดี แสนดี แสนดีขึ้นไป ได้เหรอแสนดี
ได้เหรอ
อ่ะ
เอามาว้าย อันนี้มาตรงนี้
โอเควันนี้มา
นี่ จะต้องมีส่วนร่วม
ช่วยแกะช่วยแกะ ก็แสนดีก็มีนะตอนเบบีอ่ะอันนี้เอาไว้สำหรับเบบีแต่ว่าซื้อมาซ้ำกันไง ระวังระวังดีดนะอันเนี้ย Open Open สวัสดีค่ะ แสนดีมีกุ๊กไก่ด้วยนะ เอามินี่ด้วยทำให้น้ำหมิวดูได้ไหมแสนดีทำให้น้ำหมิวดูนี่เป่ายังไงลูกแสนดี นี่ แสนดีเป่าไงนะเป่าให้ดูหน่อยสิ เป่าฟู
เออ
เป่า เมื่อวานเขาเป่าแล้วเขาก็ตกใจเสียง ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจด้วย ขอบคุณหัวใจ อ่ะน้องมิวจะใส่ใช่ไหม ต้องแกะอันนั้นใช่แล้วเนี้ยมันเด้งใส่หน้านะเออมันเป็นยาวๆต้องจับสองฝั่งหมิว
แล้วทำไง
พ่อคุณแม่คุณอยากมาหาแสนดีแล้วเนี่ย
โอ๊ยแล้วนี่ก็รักเราตอน
มาแสนดีมาทางนี้หนู
แต่ดีก็รักเราตอนที่ไม่ต้องตัด เหรอ แล้วจะเปลี่ยน
แต่อันเนี้ยคือแสนดีอ่ะจะต้องนอนเล่น สำหรับเบบี
ยังไม่มา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
มันเด้ง
ช่วยจับหน่อยนะคะพี่เลี้ยงออนไลน์
พี่เลี้ยงออนไลน์จะจับยังไงคะ นี่
อยู่
เราก็ แบบว่ามันเป็นเหลี่ยมๆอะ นี่ อ๋อนี่ไง นี่ทำนี้ แต่นี้จะเล่นเหรอลูกฮะ แม่ใส่แล้วนะ ใช่มันคอสกันมัน แบบฝั่งตรงข้าม
มาไวมากยังประกอบไม่เสร็จเอง
อย่าเพิ่ง
เพิ่งอย่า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 เพิ่ง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทำนี้นะทำได้แล้วทำได้แล้วโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
วัยรุ่นใจเย็นก่อนนะวัยรุ่นใจเย็นก่อนนะแล้วก็
แป๊บนึง แป๊บนึง
อ้าว ทำไมไม่มีอ่ะ
นู่นมันอยู่ข้าง เจ๊ต้องเอามาไว้ข้างนู้น
ข้างไหน
นั่นแหละไว้ฝั่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
นู้น
เนี่ยนะ แต่ว่า
ใช่ มันอยู่ฝั่งไอ้กระทอนเกี่ยวอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แกจับแบบนี้ไว้ แกจับกันดีไว้
เออ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ว้า ลาซีเพนยา ดาดาดีดีดาดาดา ฮะบ๊ายบายอันนี้บ๊ายบายพี่ๆกันบ๊ายบาย แซนดี้อยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นี่จ้ะ จ้ะ
ต้องตัดอันนี้ด้วยเด้
ฮะ กันไกลอยู่ในห้องนะมิว
เอาไปก่อน
มูวี่ แสนดี
พูดอะไรอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7
อุ้ย
One little, one little, two little, three little Indian, four little, five little, six little Indian, seven little, eight.
Oh Hi Hello
ได้แล้
everyone
ว
เย้เก่งมาก
เย้
One little two little three little Indian four little five little six little Indian seven little eight little nine little Indian 10 little Indian boys อ้าว 10 little nine little eight little Indian อะไรต่อ <laughs> นับแป้งสวัสดีค่ะ
เฮ้ยนักร้อง